ย
ไม่มีคนที่ขอสตางค์เลย
เออ มันยังไม่ถึงที่มันยังไม่ถึงที่
เออ
แล้วอะไรเนี่ยเต็มหมดเนี่ยข้าวของอะไรวะ เออไปไป
ไปไป
ยังไม่ถึงที่เอาเอาของไปด้วยเอาของไปด้วย
ไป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 ไหนไปกันหนูไปกับพี่ พี่ได้หนูแล้วพี่อย่าทิ้งหนูนะ
เฮ้ย
คือ
พี่หลวง
ไอ้บุญ
นี่
ฉันหิวแล้ว
บุญมาก
หนุ่มเบื้อง
อะไรพ่อ
อ๋อ
สมัยก่อนพ่อชอบนะเนี่ย
เจอคนแล้วเว้ยเจอคนแล้ว
เอาเจอคนละเราหน้าที่เราทำไงล่ะพ่อ
น่ากินจังเลย ฉันกำลังหิวพอดีจ้ะ
ขอตีขอตี
ขอทานเหรอ
หิวแล้วจ้ะ
เออเหลือก็ลูกอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวกูไปเคลียร์ก่อนเลยคนแรก
เขาเรียกอะไร
นะ
พี่ไปขอก่อน
วะเนี่ย
เอออยู่นี่นะ
เขาเรียกอะไรนะพี่หลวง
เศรษฐีแน่ๆเลยเศรษฐีแน่ๆเลย
พ่อไปขอที่อื่นเถอะ
เฮ้ย ไม่
ตาคนนี้ดูแล้วไม่ค่อยมีตังค์หรอก
เนื้อเหลืองยังกบต้ม
คนนี้นะ ต้องมีตังค์ก่อนนึกเลยเขาต้มอ่ะ
ลักษณะเห็นไหม
ทำไมพ่อ
พุงพองยังทองทา
ผุดพองยังทองทา
ต้องเป็นคนมีอันจะกินแน่เลย
แกรู้ได้ไงว่าเขามีมีอะไรจะกินนะพ่อ
มึงดูที่พุงใหญ่เบ้อเลย
เอาอ้วนเอาอ้วน
พี่หลวง
เออคนไม่มีกินไม่ไม่ไม่อ้วน
คนไม่มีกินต้องอย่างเรานี่ไงผอมนั่นต้องเดี๋ยวเข้าไป
เออ ไปขอทานเลยพ่อ
ขนมเบื้องยวนไงพระสงฆ์ท่านชื่อเนี่ยพ่อ
อันเนี้ยนะขนมเบื้องยวน
เออ สวัสดีครับท่านเศรษฐีมหาเศรษฐี
เศรษฐีมหาเศรษฐีพ่อ
กูไม่เคยขอเออผมเป็นขอทานครับนึกว่าสงสารคนยากคนจนนะครับ
โอ้พ่อคุณทำไมชื่อ
เจ็ดวันแล้วเจ็ด
ดูสิเห็นไหมเราว่าเราแย่แล้วแย่ยิ่งกว่าเราไปอีกเป็นขอ้ทานเหรอลูก
เห็นอะไร โอ ยแย่กว่าเราไปอีก
เป็นขอทานครับ
แล้วทำไมถึงเป็นขอทานแล้วพ่อคุณ
ผมจนครับ
โอ้แล้วทำไมถึงจนแล้วพ่อคุณเอ้ย
เออพ่อแม่ไม่มีไร่มีนาให้ครับ
โอ้ทำไมพ่อแม่ไม่มีไร่มีนาแล้วลูกเอ้ย
พ่อแม่ผมก็จน
โอ้ทำไมพ่อแม่ถึงจน
จนมาถึงผมก็จน
แล้วทำไมหนูถึงจนล่ะลูก
นาเคยโดนตีนขอทานไหม
อย่าไปถามมากพี่หลวง
นี่ถามมาอย่างนี้เอาใบสำมะโนครัวผมเลยไหม
เออถามนี่ก็เออทำงานได้นั่นอีกทะเบียนบ้านอีก
เออเป็นขอทาน
เป็นขอทานครับ
เออไม่เป็นไรลูก
ตั้งแต่เจ็ดวันนี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่
ฮะไม่ได้กินข้าว
ครับ
แล้วกินอะไรพ่อ
ครับ กินแต่กุ้งเผา
โอ้ย ไปพูดกันใครกันแล้วใครกันแล้ว
แจกฟรีซะด้วย
เปล่าไม่ได้กินกุ้งเผากินไอ้กุ้งเผาที่เขาเหลือเศษแล้วก็ทิ้งแล้วก็ไปเก็บกินเขา
อืม เออ ช่างมันเถอะให้ แค่อิ่มไปมื้อหนึ่งก็พอแล้วทีนี้พ่อคุณไอ้หนู
ครับนึก
โอ้อะไรอะพี่
โอ้ พ่อคุณน่าสงสารเป็นอะไรเนี่ยมือเป็นอะไร
โอ้
นะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ตาสองแสนแล้วเนี่ย
เขาถามพ่อก็ตอบไปดิ
เออบอกคุณเอ๋ย
อืม
มันเป็นเวรกรรมนะครับเวรกรรมไม่ต้องรอถึงชาติหน้าละชาตินี้ก็ได้เจอแล้ว
โอ้เวรกรรม โอ้ เห็นไหมคนเรานะทำความดีนะทำบุญทำกุศลไว้ก็ทำเวรทำกรรมเห็นไหมลูกเอ้ยเวรกรรมตามทัน
ครับ ครับ
เป็นอะไรอะพ่อ
เป็นอะไรมาแล้วลูกเอ้ย
อ๋อตบลิเกด้วยกันเนี่ย
หรือเราจะถามมากเกินไป
ไอ้ที่ผ่านที่สอดแสนะเนี่ย
แล้ว
จะได้ไหมเนี่ยตังค์อะดูแล้วจะไปหา
ไม่มีตังเลย
เออ ผมมีเงินมีทองมีข้าวมีของก็นึกว่าสมเพชเวทนาผมคนยากคนจน
พี่
อะไร
นะครับ
พี่หลวงฉันมีอยู่สี่สิบใช่ไหมซื้อขนมเบื้องไปแล้วยี่สิบ
อืม ยี่สิบบาท
ฉันก็ยังเหลือตั้งอีกยี่สิบบาทเนี่ยนะจ๊ะพี่
อ้าวยังเหลือยี่สิบ
ใช่
แล้ว
นี่
เฮ้ยได้แล้ว
สงสารสงสารขอทานดูสิหน้าผอมแห้งเลยเอาเนี่ยเอาตังค์เนี่ยให้ขอทานไปเถอะนะพี่นะ
ครับ
เออกูว่าไม่ค่อยมีอันจะกินเท่าไหร่
เออเขาบอกมี
มีมียี่สิบนะ
แล้วเมื่อกี้บอกมี
คือว่าฉันน่ะ
ไหมเนี่ยเขาได้ตังค์กันนะ
มีสี่สิบนะแต่ว่าซื้อขนมไปยี่สิบเหลือยี่สิบเนี่ยกะว่าจะไว้ซื้ออะไรกินพรุ่งนี้
ครับ อ้าวก็งั้นก็เอาไว้ผมไม่รบกวนแล้วครับยี่สิบ
ไม่เป็นไรฉันก็ยังมีของกินพรุ่งนี้มันเรื่องของอีกวันหนึ่งแต่วันนี้พวกเธอยังไม่มีอะไรกินเลยเอาไปเถอะไปซื้ออะไรกินสองพ่อลูกจะได้แบ่งกันนะ
ได้ตังค์ด้วย
ขอให้เจริญเจริญนะพ่อคุณแม่คุณนะ
เร็วเลย
ขออยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะเออได้แล้ว
สาธุ
อีรอดอีรวมไปไปขอแต่เขาไม่
ขอบคุณมากครับ
ฉันหิวเต็มทีแล้วพี่หลวง
ได้ตังค์กันแล้ว
จะกินครับ
ไปขอว่าเอาตังค์มาให้แม่นะแม่เอาตังค์มาให้แม่ก่อน
อร่อยนะเนี่ยเขาใช้ไข่ โอ้แม่คุณเป็นใบ้ด้วยอืม
อะไรลูก
ขอตังค์หน่อยจ้า
ฮะ
ขอตังค์หน่อยจ้า
ตตอนเนี้ย ตากับยายไม่มีตังค์เลยลูกมีแต่ขนม
อ๋อ
หืม
อ๋อถ้าอย่างนั้นพี่หลวง
หืม
พวกเราเนี่ยกินกันมาบ้างแล้ว ฉันไม่หิวแล้วจ้ะให้หลานไปเถอะ
หิวเหรอลูก เอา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 ไปเอาไป
อันนี้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมี
อันนี้ลูก
เดี๋ยวเราแบ่งกันนะแม่นะ
เอ้าเอ้า
อือฮึ
ไหนตังค์อะลูกไหนตังค์อะ รวมอีกแล้วไหนตังค์ละลูก หน้าถีบนะมึงกูบอกให้ไปขอตังค์ฮะว่าเหี้ยอะไรเนี่ยขนมนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย
มาซื้อเหล้าได้ขนมอ่ะ
เหลือมึงยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ยมึงก็
กูให้มันไปขอตังค์แล้วมันได้ของกินมาเนี่ย
เขาตะตังไม่มีเขาเหลืออยู่ยี่สิบเขาให้กูแล้วเขาให้ของกินเขากำลังจะกินเขาให้ลูกมึงก็บุญแล้วมึงจะเอาอะไรเนี่ย
ก็กูจะซื้อเหล้าสักกั๊กนึงเนี่ยแทนที่ไปขอตังค์ได้ขนม
เดี๋ยวที่กูเนี่ย
เออ
แหมทำไมทำเมื่อคืนไม่ดีเนี่ยกูไม่คุยกับมึงเลย
เมื่อคืนที่แกหายไปแกไปทำอะไรมา
เออหลวงกู เดี๋ยวเดี๋ยว มึงรู้ไหมเขาตาเสียสละเนี่ยของกินเนี่ยเขากำลังจะกินเขาก็ให้ลูกมึง
ใช่
แต่ตังค์นะเขาเหลือยี่สิบบาทเขาก็ให้กู
เออ
แล้วเขาคนใจดีขนาดไหนแล้วมึงมาถีบมาตีลูกเนี่ย
อ่ะ
อายเขาไหมเนี่ย
ก็กูอยากได้ตังค์ซื้อเหล้า
วัดโทเดี๋ยวกูได้ยี่สิบเดี๋ยวกูซื้อให้
เออ
อย่าลืมนะ
เดี๋ยวกูไปคุยกับเขาแป๊บ
กักเดียวพอกักเดียวพอวันนี้กูกินกักเดียวพอ
กักเยอะ กักเท่าไหร่ไว้วอน
สามสามแล้วพ่อ
กักเดียวกักเดียว
กักกันสามสิบสามเนี่ยเหลือยี่สิบเนี่ย
มึงเอาไปกองนึงแล้วกันเดี๋ยวกูไปซื้อให้
เออ
รออยู่ตรงนี้ไอ้สัญญานะห้ามตีลูกอีกอะ
เออ
รู้ปะเนี่ย
เออ
มึงนั่งนี่เลย เดี๋ยวกูไปคุยกับเขาแป๊บนึง
อืม เอากินไปกินไปกูไม่ตีแล้ว
รูปร่างไม่เป็นมิตรกับส้นตีนเลย นั่งเฉยเลย
แล้วทำตาหวานใส่กูจัง
อืมพี่คนใจอ่อนตาหวานหน่อยนะหืมชอบ
กูแหมกูคงสลัดไม่ได้แต่แล้ว
ไปซื้อขนมกันมาแล้วเหรอลูกหือ
เออ คือว่ายังไม่ได้ซื้อครับ
อร่อยไหมล่ะ
อืม
เออ
อืม
ผมอยากจะถามสักหน่อย
ทำอะไรล่ะ
พอคุณแต่งตัวดีเนี่ยเออ แล้วก็ ไม่มีลูกมีเต้าแล้วป่านเนี่ย
โอ้ย
มาอยู่กันสองคนเนี่ย
สี่คน
ลูกใคร
อืม
ลูกฉันเนี่ย
ลูกสี่คน
มีกันสี่คน
เดี๋ยวเดี๋ยว มีลูกต้องสี่คน
สี่คน
มึงเอ้ยทำไม่เป็นไหมลูกเยอะ
ในเรื่องพ่อ
เดี๋ยวไปไปวานใครเขาทำมาเปล่า
นี่ เรื่องนี้มันไหววานกันได้หรือไงล่ะ
นั่นไปเมายากันอยู่ที่ไหนมาเปล่า
เอ้าพูดจาทรงเดช
มีลูกสี่คนเลยเหรอ
อืมขนมาดู
อ่ะแล้วทำไมไม่อยู่กับลูกกับเต้าหรอกทำไมมาอยู่กลางลูกกลางทางอย่างนี้ล่ะบอกคุณ
ไม่อยากจะเล่าให้ฟังหรอก
เล่าเถอะเล่าเถอะอยากรู้
มันเป็นเรื่องไม่ดี
อ่ะเรื่องไม่ดีผมฟังแล้วผมก็เก็บไว้
เล่าสู่กันฟัง
เออ
เล่าสู่กันฟัง
เล่าสู่กันฟังไม่เป็นไรคนอย่างฉันไม่ปากปอกคอร้ายหรอก
ฉันเนี่ยไม่ใช่คนนะ
เอาเป็นตัวเฮียอะไรครับ
พ่อนี่หัวหน้าอะไรกันไปพูดอะไรอย่างนั้นเล่า
อะไร
หัวหน้านะเนี่ย
เอาหัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกู
แค่นี้เนาะ
ไม่ใช่คนธรรมดา
ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วอะไรนะ
อืม
แกต้องเป็นซูเปอร์แมนแน่เลย
เป็นคน เออ
ฉันเนี่ย หลวงชาญฉันเป็นพ่อเมือง
เอา
เป็นหลวงชาเดียว
เป็นเป็นพ่อเมือง
เออ
ก็เหมือนผู้ว่าสมัยก่อนสมัยนี้
เออ เออเออพ่อเมืองนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหม
ใช่
เอ้าก็เป็นถึงพ่อเมืองแล้วมามายังไงเนี่ยก็
ก็ชีวิตสองคนในในเวลาราชการเนี่ยก็ทำงานก็ส่งเสียลูกเรียนส่งเสียลูกเรียน
สี่คนน่ะ
สี่คน
จบ
เรียบร้อยหมดแล้วเขามีครอบครัวหมดแล้ว
เอาทำไมไม่ไปอยู่กับลูกเราลูกได้ดีอ่ะ
โอ้ดีดี
ไปมาแล้ว
เอาไปมาแล้วทำไมอ่ะ
อยู่ไม่ได้
ไอ้ลูกเฮีย
เขา
ไม่อยู่ไม่ได้เหรอครับ
มีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันฉันก็เลยไม่อยากให้ลูกเขาเดือดร้อนฉันก็เลยหนีออกจากบ้านมากันมาสองคนความจริงแล้วเนี่ยนะฉันมีบ้านหลวงอยู่แต่ว่าหมดพ้น
เดี๋ยว เออบ้านหลวงอยู่ทำไมไม่อยู่ล่ะ
พอหมดกับเกษียณอายุแล้วก็หมดกำหนดแล้ว
ปลดเกษียณแล้ว
ฉันก็ต้อง
เอาเอาแล้วปลดเกษียณเนี่ยพอคุณ เงินนำเหน็จนำนานไม่ได้มั้งไง
ได้เพื่อนก็นำมาให้เมื่อสามสี่วัน สามสี่เดือนที่แล้วเนี่ยแกรู้ไหมเพราะว่าพอมาให้
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าแสนนู่น
โอ้โห
โอ้เงินไม่ใช่น้อยเลยพ่อ
ได้ตั้งห้าแสน
เยอะเลยอะตั้งตัวได้เลยนะเนี่ย
โอ้
แต่ไอ้ลูกคนเล็กมันเดือดร้อน
เดือดร้อน
ทำไม
เขาจะไปตั้งหลักปักฐาน
เออ
ไอ้ฉันเองก็อดรนทนไม่ได้ก็ให้ลูกไป หลังจากนั้นก็ลูกที่เหลือเขาก็
เดี๋ยวไอ้ลูกคนเล็กคนเล็กเลยเนี่ยว่าคนสุดท้องนะพ่อแม่จะรักเป็นแบบเนี้ย
เออ ถูก ยังไม่มีครอบครัว
แล้วให้ไปเท่าไหร่นะสองหมื่น
เขา ไปพอยาไส้อะไรเรามันกิจการมันใหญ่เขาใช้เงินห้าแสนนู่น
แล้วให้ไปเท่าไหร่
ก็ให้หมดเลย
ให้ลูกไปหมดเลย
ให้ห้าแสน
ห้าแสนเลยจ้า
อืม
แล้วแล้วกินอะไรเลยพวกมึงเนี่ย
โทก็คิดว่าจะไม่ลำบากหรอกก็เหลือลูกคนโตลูกคนรองสามคน
เออมีลูกเหลือสามคน
ตอนนี้เขาก็รับไปอยู่เขาก็ดี
เอาไปอยู่ก็
ฉันไปอยู่กับลูกคนโตจ้า
ฉันไปอยู่กับลูกคนที่สอง
เอาแล้วทำไมไม่อยู่เราอยู่สบายดีอะ
ก็ที่บอกนี่มันไม่อย่าเอาลูกมามันไม่ไม่ไม่ดีไม่งามช่างเถอะเขา
ทำไมอ่ะ
มีปากมีเสียงกันไอ้ฉันก็ไม่อยากเป็นต้นเหตุก็เลยหนีออกจากบ้านมาก็มาสองตายายนี่
เนี่ยเขาว่าโบราณเขาว่าใช่ไหมพ่อแม่มีลูกสิบคนยี่สิบคนเลี้ยงได้ นี่พ่อคนเดียวแม่คนเดียวมันเลี้ยงกันไม่ได้เนี่ยเขาว่าเป็นแบบเนี้ยเขาตำรา
อืมเออช่างมันเถอะแล้ว พ่อคุณนี่ เป็นขอทานมาเลยใช่
ขอทานเอางี้แล้วจะไปไหนเนี่ยไม่มีบ้านอยู่แสดงว่าออกจากบ้านลูกมาเนี่ย
ก็ไม่ ใช
บ้านห่ลวงก็ไม่มีอยู่
ไม่มีแล้วจ้ะ
เงินก็หมด
ศาลาทางเข้าวัดหลวงพ่อ มาวัดหนองตุ่มเลยนะศาลาตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปนอนกันตรงนั้นแหละสองคนตายาย
อ่า
อืม
ก็จะไปนอนบนศาลาไม่ได้แล้วสมัยเนี้ยคนดีก็เยอะคนชั่วก็มาก
ก็ฉันก็มีแต่ตัวเขาจะทำอะไรฉันเล่า
งานการก็ไม่มีแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปเช่าบ้านอยู่ละจ๊ะ
เออ
โอ้โห
ไม่มีที่อยู่กัน
เงินก็หมด
ใช่พ่อ
บ้านก็ไม่มีอยู่
บ้านก็ไม่มีอยู่
งานก็ไม่มี
ลูกก็ไม่ให้อยู่
เออ
ทั้งทางที่ลูกให้อยู่นะคงจะคับใจนะออกมาจากบ้านเอางี้นะพอคุณชื่ออะไรเนี่ย
อืม
ฉันหลวงชาญ
หลวงชาญ
นี่แม่บานชื่นเมียฉัน
หลวงหลวงชาญบานชื่น่
ใช
เออมีนามสกุลไหม นามสกุลอะไร
พิชิตชนจ้า
หลวงชาญพิชิตชน
ใช
หลวงชายพิช่น
มึงจำไว้
ได้พ่อ
หลวงชาญพิชิตชนจดไว้จดไว้
ครับพ่อ
อืม
อาไว้นะพอคุณถ้าไม่มีที่ไปเนี่ยก็มาอยู่บริษัทฉันไหม
อืม
ฮะ จ้าโอ้โหพี่โอ้
รับสมัครพนักงานเพิ่มไม่จำกัดเลย
เรา
ไม่จำกัดความรู้และไม่เสียเงินประกันด้วย
เราคุยกับเจ้าของบริษัท
ไม่จำกัดอายุด้วย
เธอก็มาถ่อมตัวให้เรานี่มาโผล่ก็นึกว่าเป็นขอทานจริงๆ
เฮ้ย ทำไมพ่อ
มันดีใจเอาแปรกูไปกระตุก ถ้าหลุดไปมันมีอะไรให้กูไหม
หายากนะรุ่นเนี้ย
โอ้โหนี่พ่อครูเป็นเจ้าของบริษัทก็ไม่บอกด้วยอุ้ยว่างั้นนี้ขอโทษแล้ว
ไป เออ
เออ
ฉันของคนแก่แล้วนี่จะรับเหรอ
รับได้ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดความ
จำกัดอายุ
ไม่จะขัดความรู้ด้วย
รู้ ไม่ต้องใช้เงินประกัน
นี่ บริษัทอะไรล่ะพ่อคุณ
ขอทาน
ไม่ต้องทำ
ดี
เนี่ย
อะไร
นะ
เออ
ทำหน้าเศร้าๆอย่างเดียวเดี๋ยวก็ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันเนี่ยพวกฉันเนี่ย
ทำงานสุจริตสุจริต
ได้
บริสุทธิ์นะทำงานบริสุทธิ์นะเขาให้เราก็เอาเขาไม่ให้เราบังคับข่มขืนก็ไม่ได้เนี่ยไปไหมเล่า
ดีกว่าไปจี้ไปปล้นเขาแล้วก็มีกินทุกวัน
เออ ไม่ได้ไม่ได้ตีในต้นเขาเราขอเขา
น้องชื่น ว่าไงเล่า
พี่หลวง
หืม
เราก็แก่แล้วไม่รู้จะไปไหน ไม่มีงานทำ ชื่นว่าพี่หลวงว่ายังไง ชื่นก็ว่าอย่างนั้นแหละจบ
หืม ก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรทำเลย
จะเข้าบริษัทไหมจะได้ลงชื่อไว้
รับรับพนักงานเพิ่มเลยเราจะได้ไปบริษัทใหญ่
ต้อง เอาบัตรประชาชนไหมล่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องใช้บัตรเลย
ไม่ต้องใช้
มีแบบฟอร์มไหมมีชุดฟอร์มไหม
อืม
แล้วบาดบ้าอะไรล้วงไปต้องลึกเลยพ่อ
บัตรมึงใช้ไม่ได้หรอก
แล้วร้อนๆงี้บาดไม่เยอะหมดแล้วมั้ง
บัตรมันใช้ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะพ่อ
ใบเล็ก เออจะไปไหมเนี่ยบอกคุณ
เออเอางี้ไปอยู่กันนะ
อ้าวไปอยู่กับฉัน
ตกลงไปจ้ะ
แล้วจะให้ไปงานแรกด้วย
แล้วแล้ว
งานงานใหญ่ด้วย
โอ้โห แล้ววันหนึ่งจะต้องขอให้ได้กี่ขันเนี่ย
อันนี้อะไรอุปกรณ์
ให้ได้ห้าขันก็พอ
โอ้โห
ใช่
ห้า
จะได้พอกันกินเนี่ยก็โดยเฉพาะอีสามคนนี่
ห้าขันนี่
นี่เด็กๆ
ก็
เงินหรือน้ำ
ขอกันจนชิน
เออ
ห้าขันนี่เงินหรือน้ำ
เงินดิ
อะไรอ่ะ เงินเงินเงินเออเอางี้นะ รับสมัครเรียบร้อยสมัครมาเรียบร้อยแล้ววันพรุ่งนี้จะให้ไปของานใหญ่เลย
ไปพรุ่งนี้แหละ
เออ
จริงเลย
เขาจะแต่งตั้งผู้ว่าคนใหม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะประกาศพ่อดีเด่นด้วย ในเมืองหลวงจะไปไหมพ่อคุณ
ไปตกลงไปก็ไป
ไปนะ
จ้า
ไม่ไม่พระชานไม่บานชื่น
ไปจ้ะ
นามสกุลอะไรนะ
พี่ชิดชน
พิชิตชน
พี่ชนไปยัง
จดไว้แล้วพ่อจำไว้แล้ว
หลวงชาญพิชิตชนฉันจะล่วงหน้าไปก่อนฉันจะ
พิชิตชน
อ่า
ไปเคลียร์งานก่อนว่าทางสะดวกไหมเดี๋ยวฉันจะให้ลูกน้องตามไป
จ้าจ้าจ้า
นี่
อีอี
จ้า
แต่ฉันดูแลฉันดูแลลุงกับป้าเอง
เหลือ
ขอบใจมากนะ
มึงอยู่นี่เลยไม่ต้องตามเข้าไปนะกูอายเขาเนี่ย
ไปดูแลด้วยนะอย่าให้ขาดตกบกพร่องเลยนะ
อย่าลืมนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกัน
พี่
อืม
คนเยอะรายได้อาจจะดีก็ได้นะจ๊ะ
เอาคืองานบริสุทธิ์เราไม่ได้ไปจี้ไปปล้นใครเราขออย่างเดียวไปอีหนูเดี๋ยวนำล่อง
ชีวิตเราสองคนเออเออ มันจนใจ เออ เอาไป ก็ไป เออ ขอทาน
อย่าคิดอะไรมากเลยนะพี่หลวง
จากสูงสุด
คนเราก็อย่างนี้แหละนะพี่
ตกมาต่ำสุด เจ้าเมืองมาเป็นขอทานใครจะเชื่อ
สูงต่ำ ขอให้เรามีชีวิตอยู่ได้
ต้องโทษว่าใครเป็นคนกระทำมาดูชีวิตของหลวงตากับบานชื่นจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ก็พอใจแล้ว
โอ้
ขอได้เลยนะป้า
ขอได้เลยเหรอ
ขอทานน้ำใจได้เลย
โอ้
ขอได้เลยใช่ไหม คนที่นี่ใจดี ห้าบาทสิบบาทจะได้
เออ เออ บางกอกเมืองทองโต ตึกโตโต ตั้งเต็มตา ตลาดคน ตลาดทาง สนามม้า สนามมวย
วัดเวียงวัง คึกคัก คน ขับรถยนต์คนสวยๆใคร ไรตามก็
สงสารลุงกับป้าเนาะ
ต้องลืมความสวย
เคยร่ำเคยรวย
คอยเจ็บพื้น ในเมืองกรุง
คนนับล้าน
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
คนนับล้าน ผ่านหลายพวกบางคนสะดวก บางคนสะดุ้งบางก็หิวลมพับบางก็หิวล้นพุงบางก็นอนตากยุงบางก็อยู่ห้องเย็นนะ
ธุรกิจธุระ สารพัด ของจำเป็นธุรกิจ ที่กฎเกณฑ์ใครลงเอ็นก็ต้องโดนเยียมาน
ขึ้นชื่อว่าพ่อ ขึ้นชื่อว่าแม่
ขอบพระคุณนะคะพี่จ๋า
มันอย่างแท้เป็นผู้รับกรรม เลี้ยงลูกมา ในตา ดำดำเช้า
คนใจดีเยอะเลย
ยันค่ำแม่พลันดูแล ลูกร้องไห้แม่
นี่พี่บอก
ใจจะขาด
คนเยอะ
โอ้สายสว่าน
ขอบคุณนะ
ทูลหัวของแม่ ลูกร้องจ้า พ่อก็ช้าช้าแต่ หัวนมเป็นแผลแม่ยังสาให้กินเนอ
ลู กกันเล่น เด็ก ปวดนมแม่ก็แปลบแสบปมแม่ปวดนมแทบดิ้น ลูกปลา
ขอบคุณแม่ใหญ่
ที่กินน้ำตาแม่รินเพราะเลือดในสู้
ลูกสิบคน พ่อทนเลี้ยงได้ ลูกมีเรือนไปนะพ่อก็ไม่เคยห่วงลูกโตใหญ่พ่อก็ไม่เคยกวนพระคุณใหญ่หลวงที่พ่อเลี้ยงมา มีลูกชายพ่อก็มา ให้บวชให้ภาคเพียรเรียนสวดหลักศาสนา รู้หลัก
ใจดีเยอะที่เนี่ย
กตัญญูตาห่มผ้ากาสา แทนค่า น้ำนมมา
แม่คงจะกล่าวจัดการให้รู้หลักแม่บ้านหลักทานของต้นเรือ สี่ประเพณี นิยมแม่รักอบรม ด้วยความอะไรแต่ลูกโดยมากขาดหลักไม่แล มาดูหมิ่นพ่อแม่ ล้วนแต่เปลี่ยนไป ของลูกสิบคนแม่ก็ทนเลี้ยงได้ ลูกมีเรือนไป กลับไม่เลี้ยงแก ลูกชายบางคนกุศลเก่าช่วยไม่ได้เมียรวยรูปสวยสาวแม่พาแม่เข้าไปให้สบายแกหลอกเมียลืมแม่ กลับลูกข้างเดียว
สาวบางคนกุศลเก่าดีได้ผัวมั่งมี เป็นเท่าแก่นี้ใช่แม่จนเมื่อยนะคนเหนื่อยบนเพียลูกนิสัยเสียดา เสียเยินเออ หลวงชาญ ชีวิตต้องสงสารเออ ทรมาน
โถ น่าสงสารลุงกับป้า ไปไปเห็นไหมที่บอกแล้วขอทานดีกว่าที่ไปปล้นเขาอีก
และเมื่ออายุมากหมดหนทางที่จะไปทำมาหากิน หลวงชาญบานชื่นจึงตัดสินใจไปกับเจ้าบุญมีและบุญมาก เดินทางไปขอทานเขาที่หน้าเมืองแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ย้อนมายังบ้านของสามพี่น้อง